สวัสดีครับ ผมไอธอร์ออโต้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูรถ Honda Civic FC 2 คันนะครับ เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์1,800กับตัวท็อปเครื่องยนต์1,500นะครับโฉมเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ารถ 2 คันนี้เนี่ยมีออปชันนะครับแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ 0894807362 นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์1,800กันก่อนครับ คันนี้นะครับรุ่น 1.8 EL ตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1,800 เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ปี 2019 สีเทาดำครับ รถมือเดียว รถสวยน็อตไม่มีถอดครับ กระจังหน้าของโฉมนี้จะเป็นโครเมียมนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Light นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเล็กน้อยครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดกระจกเดิมทุกบาน ภาษีหมดวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ครับ ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับล้อและยางนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีเดียวกับตัวรถหรือว่าเป็นสีเทานะครับ ขอบ 16 นะ ได้ดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS ครับ ส่วนยางคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับ ปี 2022 นะ ดอกยางก็แน่น ๆ แบบนี้เลยครับผมโครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆจากโรงงานรอย QC รอยมาร์กก็อยู่ครบครับสำหรับ Civic FC ปี 2019 นะครับ ออปชันที่เพิ่มเข้ามาจากตัวโฉมแรกที่เปิดตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้อง Honda Lane Watch ให้นะครับ หรือว่ากล้องมุมอับสายตาทางด้านซ้าย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวมือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบ Smart Entry ครับ ภายในรุ่นนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับตัดกับเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ สภาพเบาะสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่ยับไม่ขาดครับ โครงสร้างหลักๆ ก็เดิมหมดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งน็อตไม่มีถอดนะครับผมนะในส่วนของแผ่นเพจก็ของเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตกระดูกงูคมชัดทุกเม็ดนะครับผมนะ ใครที่หารุ่นนี้ครับคันนี้เปิดขายอยู่ในราคาเพียง 589,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ด้านหลังนะครับก็ฝาท้ายเดิมครับนะแล้วก็ทรวดทรงเนี่ยจะเหมือนเป็นชุดแต่งให้แล้วนะครับ เป็นโครงฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับกล้องถอยหลังมีให้นะครับผมติดมากับตัวรถคันนี้ก็ติดเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ 2 จุดนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะไฟท้ายเป็น LED นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ ห้องเก็บของครับกว้างนะครับนะห้องเก็บของกว้างๆเลย แล้วก็มีถาดลงถาดยางให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่ป้ายแดงให้มาอยู่ครบถ้วนครับ โครงสร้างรอยซีลเดิมรอยเชื่อมเดิมครับ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ warranty หลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล สีเทาดำสวยๆรถมือเดียวครับ ออปชั่นของรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยไล่กันที่แผงประตูก่อนครับ กระจกออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ ปุ่ม Engine Start Airbag 7 ใบ มีกันลื่นไถลให้ครับ พวงมาลัย multifunction รุ่นนี้มี cruise control นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 149,212 โลนะครับ ไมล์แท้เช็คได้ตรวจสอบได้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเครื่องเล่นแบบ touch screen นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Air Auto นะครับนะ Air Auto นะครับ แต่ว่ายังไม่เป็น Dual Zone นะครับผมนะ แล้วก็นะครับเกียร์ออโต้ CVT เบรกมือเป็นไฟฟ้า มีเบรกโฮ มีโหมด Eco มาให้ครับ ส่วนช่องชาร์จไฟจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่ยับไม่ขาดกุญแจรีโมท smart keyless นะครับ เบาะด้านท้ายนะครับ ภายในกว้างนั่งสบายครับ มีที่พักแขนให้นะครับ มีที่พักแขนมีที่วางแก้วให้นะครับ ตัวเบาะก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดสะอาดนะครับ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ หรือว่าหาอยู่นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมนะ ส่วนตัว 1.5 RS Turbo นะครับ โฉมนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าสวยนะครับ สวยนะ แล้วก็ออปชันเนี่ยจะครบจัดเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณ1.3 ล้านเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวไฟคู่หน้านะครับ ไฟคู่หน้าของรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น Full LED จะเป็น Full LED เลย ไฟลงไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านในเป็น LED ทั้งหมดนะครับ เซ็นเซอร์ไม่ใช่นะครับ ไฟ Daytime Light นะครับเป็น LED ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็น LED ครับ แล้วก็มีชุดแต่งให้ด้วยนะครับ เป็นไฟ LED ด้านล่างให้อีก รุ่นนี้เนี่ยจะได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบตัวรถครบนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ ตัว1,800เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ว่าของตัวเครื่อง1,500ที่เป็นตัว RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีโลโก้ด้านหน้าให้นะครับ เป็นตัว RS แท้โรงงานนะครับ รถสวยๆ สีขาวมุกครับ ล้อแม็กปัดเงา two-tone ของเดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้เนี่ยแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 17 นะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 17 นะครับ รหัสยาง 215/50 R17 ครับ ได้ดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS เหมือนกันครับ โครงสร้างด้านในก็เดิมๆเลยโช้คเดิมนะครับผม กระจกนะครับเหมือนกันนะครับ ตาปั๊ม Honda ทุกบานนะครับ ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง Honda Lane Watch มุมอับสายตาทางด้านซ้ายให้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ มือเปิดจะเป็นโครเมียม แต่ว่าสีโครเมียมเนี่ยจะเป็นรมดำนิดๆนะครับผมนะ ซึ่งบ่งบอกว่าตัวนี้จะพิเศษกว่านะครับผมนะสำหรับตัว RS นะครับ ภายในรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะฮะน็อตประตูต่างๆนะครับ ไม่มีถอดเพจเดิมโรงงานสภาพสมบูรณ์ครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูนะครับ เดิมทุกเม็ดเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลย 0894807362 นะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่นะครับสุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ มีชุดแต่งนะครับท่อให้ด้วยนะครับสำหรับด้านหลังตัวนี้จะเป็นชุดแต่งหลอกนะครับ แต่ว่าตัวท่อจริงๆเนี่ยก็เป็น 2 ท่อนะครับ ออกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ กล้องถอยหลังมีให้นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ด้านบนจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ แล้วก็โลโก้ RS ด้านหลังไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ ห้องเก็บของกว้างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีถาดดงถาดยางให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ก็มีให้เหมือนกันนะ โครงสร้างหลักๆก็เดิมนะครับผมนะรอยเชื่อมรอยซีลด้านหลังฝากระโปรงเดิมหมดนะครับสำหรับใครที่หาอยู่รุ่นนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยๆมือเดียวจากป้ายแดงพร้อมกับชุดแต่งเต็มคันนะครับผมนะภายในนะครับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ ประตูเดิมนะครับบนล่างซ้ายขวา กระจกรุ่นนี้นะครับเป็นออโต้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนัง สีดำนะครับ และเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกันปุ่ม Engine Start นะครับ และออปชันที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากกันลื่นไถลนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบล็อกเลนนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับผมนะไฟ ambient light นะครับ ใต้เท้ามีให้นะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เหมือนกัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 172,132 โลนะครับ ไมล์แท้ คอนโซลด้านหน้าสีดำตกแต่งลายไม้เล็กน้อยครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็หน้าจอเดิมโรงงานแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้จะมีระบบนำทาง Navigator ส่วนแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกอุณหภูมินะครับได้นะครับ ก็เป็นแอร์ออโต้แบบ Dual Zone นั่นเองนะครับ เกียร์ออโต้ CVT เช่นเดียวกันครับ แต่ตัวถุงเกียร์จะเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ ซึ่งจะพิเศษกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Eco Mode มีให้ครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องชาร์จไฟให้เหมือนกันนะครับ เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้าเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็มีรอยการใช้งานมานะครับผมนะ แต่ก็เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนด้านหลังครับกว้างๆเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจากเบาะสีเบจที่เป็นเครื่องยนต์1,800นะก็จะเป็นสีดำแทนนะครับ แล้วก็จะเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ มีที่พักแขนให้นะครับ ผมกระดุมด้านหลังมีให้นะครับผมนะเครื่องยนต์1,500เทอร์โบนะครับค่อนข้างแรงนะ แรงเลยแหละนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ที่เบอร์โทร 08948073